สวัสดีค่ะท่านผู้ชมคะใครๆก็เข้าครัววันนี้เราจะมาทำข้าวผัดหยางโจวค่ะ ข้าวผัดธรรมดาที่แสนจะไม่ธรรมดาค่ะ ที่บอกว่าไม่ธรรมดาเนี่ยเพราะว่ามีส่วนผสมมากมายและมีที่มาที่ ที่น่าติดตามมากเลยค่ะเพราะเดิมเนี่ยมันคือข้าวผัดทองคำในสมัยจีนโบราณนะนะคะ หรือเรียกเป็นชื่อสิริมงคลอีกอย่างนึงก็คือ ข้าวผัดหยกทองค่ะ เพราะว่าชาวจีนเขามีจินตนาการว่า ข้าวผัดเนี่ยเมื่อไป ผัดกับไข่แล้วเนี่ย สีของไข่เมื่อไปเคลือบข้าวเนี่ยสีเหมือนสุกปังเหมือนดังทองคำค่ะเดี๋ยวเราลองมาลองทำกันดูดีกว่านะคะว่า เออเราจะเป็นเหมือนจินตนาการของคนจีนหรือเปล่าที่เขาทำอยู่นะคะเดี๋ยวเราไปดูส่วนผสมกันดีกว่าค่ะว่ามีอะไรบ้างค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะข้าวผัดหยางโจวมีส่วนผสมสำคัญอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกันนะคะ ส่วนผสมสำคัญ เดี๋ยวจากด้านนี้นะคะก็จะเป็นไข่ไก่ก่อนนะคะ ข้าวเย็นค่ะข้าวเย็นหุง แล้วค้างคืนไว้ ผึ่งลมให้แห้งนะคะ แต่ว่าข้าวจะต้องสุกนิ่มนะคะเคล็ดลับสำคัญอยู่ที่ข้าวเนี่ยนะคะ เห็ดหอมค่ะเอาไปแช่น้ำนะคะแล้วก็มาหั่นค่ะน้ำซุปไก่นะคะ น้ำมันหมูค่ะ ข้าวผัดถ้าจะอร่อยไม่อร่อยอยู่ที่น้ำมันหมูเนี่ยนะคะ กุนเชียงค่ะเราใช้กุนเชียงปลาค่ะ หมูอบซีอิ๊วดำค่ะ ใส่น้ำผึ้งนะคะ กุ้งสดค่ะ แล้วก็กังป่วยนะคะกังป่วยเนี่ยก็คือหอยชนิดหนึ่งนะคะซึ่งจะมีขนาดและที่มา หลากหลายมากนะคะขนาดถ้าขนาดใหญ่ก็จะราคาแพงหาซื้อได้ที่เยาวราชนะคะ ส่วนที่มาเนี่ยมีทั้งมาจากเม็กซิโกหรือว่าทางอเมริกา ทางญี่ปุ่นซึ่งราคาแพงมากและจีนค่ะก็เลือกได้ตาม ความพอใจนะคะ วิธีการทำเนี่ยจะมี หลายขั้นตอนนิดนึงแต่ว่าในขั้นตอนของการทำข้าวผัดเนี่ยเราเอาไปต้มกับน้ำซุปได้เลยนะคะแล้วก็ตุ๋นไปเรื่อยๆแต่วิธีการทำสำหรับการนำไปใช้ในอาหารอื่นเนี่ยต้องนำไปแช่น้ำแล้วก็นำไปนึ่งที่อุณหภูมิร้อยองศาก่อนนะคะ เดี๋ยวเรามาดูกันต่อนะคะว่าเครื่องปรุงมีอะไรในข้าวผัดหยางโจวนะคะ ซีอิ๊วดำค่ะ ซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลนะคะแล้วก็กระเทียมสับกับ ต้นหอมซอยค่ะค่ะ สำหรับอัตราส่วนสามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot t v ค่ะ ต่อไปเรามาดูวิธีการปรุงและทำข้าวผัดหยางโจวกันเลยค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะ เดี๋ยวเราจะมาทำข้าวผัดหยางโจวกันนะคะ เริ่มต้นที่ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ น้ำมันหมูค่ะ ใส่ลงไปนะคะ ทำไมเราต้องใช้น้ำมันหมู เพราะว่าอาหารจีนเนี่ยจะให้หอมเนี่ย เราจะไม่ใช้เนยนะคะ มันไม่ใช่กลิ่นอายของอาหารจีนค่ะ เพราะนั้นมันจึงต้องเป็นน้ำมันหมูค่ะ พอน้ำมันร้อนนะคะ เราก็จะใส่กระเทียมและหอมซอยลงไปนะคะ เหลือไว้นิดนึงสำหรับใส่ทีหลังด้วยค่ะ ค่ะ จากนั้นเมื่อหอม หอมและกระเทียมเข้ากันดีแล้วนะคะ เราก็จะใส่กุ้งลงไปค่ะ เราจะทำให้น้ำขลุกขลิกนะคะใส่เห็ดหอมลงไปค่ะ กังปวยค่ะ หมูแดงนะคะที่บอกว่าหมูแดงเนี่ยจริงๆหมูของในสูตรของฮ่องกงเนี่ยมันจะมีหมูย่างอยู่สองประเภทค่ะ ก็คือหมูที่ออกสีส้มแดงที่บ้านเราเรียกว่าหมูแดงกับหมูที่เป็นสีดำทำจากซีอิ๊วดำกับน้ำผึ้งนะคะ ตอนนี้คือในสูตรนี้เราเลือกใช้หมูซีอิ๊วดำค่ะ แต่ถ้าไม่มีก็คือใช้หมูแดงได้ค่ะ มีกุนเชียงด้วยนะคะ กุนเชียงเนี่ยถ้าใหญ่ไปก็สามารถหั่นชิ้นเล็กได้นะคะ กุนเชียงก็นี่คือกุนเชียงปลานะคะ แต่ว่าถ้าชอบกุนเชียงหมูหรือกุนเชียงไก่ก็สามารถใส่ได้ค่ะ ใส่น้ำซุปไก่คลุกคลิกนิดนึงนะคะ เราจะปรุงรสด้วยซีอิ๊วขาวค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ หวานมากน้อยนี่ชิมดูก่อนนะคะ เราจะเพิ่มน้ำมันหมูอีกนิดนึงนะคะ เพื่อเดี๋ยวเราจะใส่ไข่นะคะ เราสามารถแยก สิ่งที่ผัดไว้เนี่ยไว้ขอบกระทะก่อนนะคะ แล้วเราก็จะใส่ไข่ลงไปค่ะ ค่ะ เมื่อไข่เหลืองเซ็ตตัวดีแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่ข้าวลงไปค่ะ เคล็ดลับความอร่อยนี้อยู่ที่ข้าวนะคะ ถ้าเกิดว่าข้าวเป็นเม็ด หยุ่นตัวนะคะ เวลาผัดออกมาเนี่ย ข้าวก็จะมีความ เรียงเม็ดสวยนะคะ แล้วก็มีความนิ่มเมื่อเวลาโดนกับ น้ำน้ำซุปนิดหน่อยที่เราใส่ลงไปอะค่ะ สุกนิ่มกำลังพอดีค่ะ ดูสีแล้วเนี่ย หากยังดูว่าสียังออกจืดๆนะคะ เราจะเพิ่ม ซีอิ๊วดำลงไปค่ะ จริงๆแล้วในภัตตาคารเนี่ยจะ มีเราจะไม่เว้นช่วงว่าง ในการผัดมากเพื่อให้ ข้าวที่ได้เนี่ยนะคะ สุกทั่วถึงค่ะ เราจะต้องผัดให้ไวนะคะ ค่ะ ใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเราจะมาจัดจานกันนะคะ มาจัดจานรอค่ะ ค่ะท่านผู้ชมคะข้าวผัดหยางโจว เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาตักใส่จานนะคะ ค่ะ เอ่อ สีจานนี้จะเหลืองนิดหน่อยนะคะ เพราะว่าเราใส่ซีอิ๊วดำลงไปด้วยนิดนึงนะคะ โอเค ค่ะ จะมีส่วนผสมเครื่องปรุงที่เราได้ คลุกเคล้าไว้อะนะคะ แล้วก็มีบางส่วนที่เหลืออยู่เราก็จะนำมาตกแต่งจานนะคะ ซึ่ง ที่เราจะต้องใช้ก็คือหอมนะคะ หมูซีอิ๊วที่เราเหลือไว้นิดนึงค่ะ แล้วก็กุนเชียง จะทานร่วมกับน้ำซุปที่เราต้มไว้แล้วเหลืออยู่นะคะ ก็ได้ค่ะ เหมือนกับข้าวผัด ทั่วไปอะนะคะ ตรงนี้ก็จัดจานให้เรียบร้อยนิดนึงนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ ข้าวผัดหยางโจวค่ะ ส่วนอัตราส่วนเนี่ยนะคะ สามารถติดตามชมได้ที่เว็บไซต์ของเราที่ food travel dot ที วี ค่ะ ควงตะหลิวกินเที่ยวไทยไปกับ food travel dot ที วี ขอให้ทุกท่านสุขภาพแข็งแรงนะคะ สวัสดีค่ะ